Take picture puah.
Yeah.
Rainy season.
อันนี้ Siren Head Siren Head สวัสดีจ้าอ้นอวยพลอยกับเจกัฟมาพอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะอยู่หาดละไม เราจะไปไหนกันดีต่อ ติดตามกันเด้อพี่น้องค่ะป้าพี่น้องคะเช้าวันนี้โอ้โห เดินออกมาจากโฮมสเตย์นะคะ ทุกคนค่ะป้าดพี่น้องค่ะวิวหลักล้านพี่น้องเห็นบ่งามงามพี่น้องค่ะเกิดมาทั้งชีวิตนี่บ่เคยเห็นอีหยังที่ใกล้ขนาดนี้นะคะ เคยมีโอกาสไปเที่ยวแม่กำปองพี่น้องค่ะที่เชียงใหม่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เห็นใกล้ขนาดนี้ เพราะว่าตอนนั้นที่ไปไม่ได้เจอหมอกแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะขออภัยในความตื่นเต้นที่ว่าเห็นหมอกอีหลีนะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่เคยเห็นใกล้ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ อิจฉาคนสมุยจังทุกคนค่ะบรรยากาศดีมากทุกคนค่ะเห็นบอยิ่งซูมยิ่งแบบมันสวยมากนะคะ เช้าวันนี้มีฝนตกปรอยๆค่ะ ทุกคนพลอยก็เลยเดินมาที่ร้านอาหารไทยร้านนี้นะคะเขาก็จะมีแบบหลากหลายร้านเนาะแต่ว่าเลือกมาร้านนี้ค่ะ เพราะว่าใกล้สุดนะคะ ทุกคนขาแนมหลอดไปนี่โอ้ยพี่น้องคะงามคักนะคะวันนี้นะคะ คุณเจก็พามากินแบบร้านสบายๆนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้พลอยสั่งมาเป็นราดหน้าหมูค่ะ ทุกคนค่ะส่วนคุณเจก็เป็นผัดไทยค่ะ ทุกคนบมอาหารไทยคือเก่านะคะมื้อนี้ของพลอยก็อยากกินอีหยังให้มันแบบโกรกคอหน่อยนะคะ ทุกคนให้มันลวงคอหน่อยเนาะค่ะเนาะวันนี้สั่งเป็นราดหน้าร้อนๆค่ะ พี่น้องคะผู้ใดฟังเสียงผากพลอยกับยาทรมานกับพลอยเด้อค่ะ พี่น้องมันตันดังค่ะ ทุกคนค่ะแต่ว่าต้องอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ เพราะว่าพลอยรู้ตัวเองดีค่ะ ถ้าพลอยดองคลิปไว้หลายวันเนี่ยพลอยจะขี้เกียจลงค่ะทุกคนค่ะโอเคเนาะค่ะเนาะเข้าใจกันเนาะค่ะ เดี๋ยวพลอยสิมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันทุกๆวันเลยค่ะ ทุกคนค่ะถ้าพลอยดองคลิปไว้นี่พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจะไม่ได้ดูพลอยนะคะ โอเคนะคะ อันเลือดนักสู้ต้องลงค่ะทุกคนค่ะต้องมาพากเสียงให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ แต่ว่าตัดภาพมาทุกคนค่ะเป็นยังอันผัดไทยนี่คือได้หลายแท้ย้ายเจ้าให้ข่อยคือหลายแท้นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะมื้อนี้นะคะ แวะมาที่ Silver Beach ค่ะทุกคนออกเสียงถูกไหม Silver Beach นะคะ <laughs> ขออภัยหลาย ๆ ค่ะ ทุกคนค่ะทางเขาก็สิประมาณนี้นะคะ ผู้ใดจอดรถนะคะ ก็สิมีทางจอดรถให้50 บาทค่ะทุกคนค่ะจอดหมองนี้เลยรถมอไซค์บ่ทราบนะคะ ว่าจักบาทเนาะพี่น้องค่ะย่างเขามาก็สิเป็นอันป่าเผาลำเนาไพรนะคะ ทุกคนโอ้โหสดชื่นมากทุกคนค่ะ beach นี้คนมาเยอะมากๆนะคะ ทุกคนแต่ว่าช่วงอัน low season คนกสินาจะบ่หลายปานใดเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าหน้า high season เนี้ยพลอยคิดว่าหาดเนี้ยคนมาเยอะมากๆ เพราะว่ามันสวยมาก ทุกคนสวยแค่ไหนไปดูกันนะคะ หาดนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคนถามอีกคนนอกอย่างเราไม่ได้พักรีสอร์ทเขาเข้าได้ไหม เข้าได้ค่ะทุกคนค่ะก่อนทางเข้านะคะก็สิมีพวก gift shop เสื้อผ้าอะไรให้ซื้อเนาะทุกคนค่ะย่างเข้ามาก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ มีรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทสวยมากค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีร้านอาหาร ผู้ใดเล่นน้ำไม่เมื่อยนะคะ ก็สิมาดื่มมา drink ได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะปาพี่น้องค่ะใกล้สิฮอดแล้วนะคะ สวยแค่ไหนไปดูกัน หาดนี่ก็หลายๆ คนก็รีวิวมาแล้วพลอยก็ดูใน TikTok ด้วยนะคะว่าสวยจริงไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเอาจริงๆนะพี่น้องสวยจริงนะ ถ้าเป็นช่วงที่แบบ sunset พระอาทิตย์ตกดินแล้วมันกระทบน้ำอะไรเงี้ยคงจะสวยน่าดูนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นค่ะ ทุกคนค่ะบรรยากาศสิเป็นจังใดสิถ่ายพี่น้องได้ชมทุกตารางวาเลยค่ะ ทุกคนค่ะไปพี่น้อง เวลาที่ทุกคนมากะผู้ใดอยากเล่นน้ำก็พกผ้าขนหนูมานำเด้อค่ะ ทุกคนค่ะเพราะคิดว่าถ้าพกมาน่าจะสะดวกกว่านะคะ แต่ถ้าผู้ใดอยู่ในรีสอร์ทเขาก็สิมีบริการให้อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเป็นจังใดเด้บรรยากาศดีบ่บรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะจริง ๆ ทุกหาดในสมุยพลอยคิดว่าน่าจะสวยทุกหาดเลยนะทุกคนค่ะแต่ว่าพยายามมึงรีวิวนะคะให้หลายๆว่าหาดใดแบบควรไปตอนใดแบบจิ๋วแบบว่า sunset ช่วงไหนจะสวยอะไรอย่างงี้ก็เราพยายามมาลุ้นเอาแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็น low season นะคะ ก็อันลุ้นแน่จักหน่อยว่าฝนสิตกบ่นะคะเนาะพลอยก็พยายามเดินเลียบตามชายหาดไปค่ะว่าแบบบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ แล้วก็น้ำแบบใสไหมพี่น้องคะถ่ายพี่น้องได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็สิเป็นรีสอร์ทนะคะเขาก็สิมีหลายรีสอร์ทเนาะพี่น้องคะ1 2 3 4 5อะไรเงี้ย แล้วฝั่งนู้นนะคะ ตึกขาวๆพี่น้องเห็นไหม ก็จะเป็นนวดแผนไทยนะคะเขาก็จะมีแบบคาเฟ่มีอะไรอย่างเงี้ย ผู้ใดแบบไม่เมื่อยกับมานวดแบบผ่อนคลายได้นะคะ ทุกคน แต่ว่าประเด็นนะคะ ทุกคนขาน้ำคือแบบโอ้โห ทุกคนแม่เจ้าใสมาก คือสวยสมชื่อเหมือนที่เขารีวิวมาเลยค่ะ Silver Beach เนาะค่ะเนาะพลอยออกเสียงบ่ถือก็ขออภัยหลาย ๆ ค่ะ ทุกคนค่ะ บางเทื่อ accent ภาษาอังกฤษพลอยบ่ได้แบบเลิศนะคะ โอ้ยพี่น้องค่ะมุมนี้คือดีมากคือสวยมากนะคะ ผู้ใดบ่เคยมาหาดนี่ก็แนะนำเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่ามื้อนี้คนบ่ค่อยหลายเด้ เพราะว่ามันอาจจะมีฝนรินๆหน่อยนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ได้อยู่ค่ะทุกคน ผู้ใดมานอนอาบแดดก็มาได้เลยนะคะ อันนี้พลอยออกมาหม่องหินที่มันหลายๆอะทุกคนค่ะ เห็นบ่วิวดีอยู่เด้ค่ะ ทุกคนค่ะถ่ายพี่น้องเบิ่งประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ ฝั่งที่เป็นก้อนหินนะคะ อันพลอยยางมาอยู่ทั้งพูนค่ะ ทุกคน เสร็จแล้วก็มาดื่มมา drink ค่ะ ทุกคนค่ะมื้อนี้คุณเจสั่งเป็นไอศครีมค่ะ ส่วนคุณพลอยก็เลมอนโซดานะคะ แบบให้มันแบบชุ่มคอนะคะเนาะแบบอยากกินอะไรที่มัน fresh นะคะอย่างนี้คุณเจอารมณ์ดีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็พลอยก็ประมาณนี้นะคะจะสิไปไสต่อหรือว่ามีแผนไปไสบอก็มาลุ้นกันนะคะ นี่แหละค่ะจะเป็นทางกลับนะคะทางกลับดีค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศภายในรีสอร์ทนะคะเฮ็ดได้สวยงามอีหลีผู้ใดอยากมาพักรีสอร์ทก็ลองไป search เบิ่งเด้อค่ะ ทุกคนค่ะป้าพี่น้องพลอยพักในโรงแรมนะคะ หรือโฮมสเตย์นั่นแหละค่ะ ได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงแล้วเราก็หิวแล้วค่ะ ทุกคนค่ะย่างไปหาออกหยังกินก่อนพี่น้อง ป้าพี่น้องคะเขาสิไปกินอีหยังดีนะคะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็ได้อยู่นะคะ ทุกคนค่ะโบกไม้โบกมือนะคะ อารมณ์ดี พี่น้องคะคือสีอันซ่วงไข่แล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเลาะนะคะ วันนี้เราจะไปเลาะที่ไหนกัน เราเดินออกไปมุมเดิมบรรยากาศเดิมๆนะคะ วันนี้ที่ East Burger ค่ะทุกคนค่ะอันร้านเบอร์เกอร์นะคะ เป็นร้านเบอร์เกอร์โฮมเมดอร่อยมากทุกคนค่ะแนมวิวทั้งนี้ก็สิเป็นภูเขาพี่น้องค่ะเป็นจังใดแน่บรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะแถวนี้ที่พลอยอยู่นะคะ แถวหาดละไมบรรยากาศดีอยู่นะ ทุกคนค่ะร้านที่พลอยมากินก็ตกแต่งโดยแบบคลาสสิกเลยนะคะ ทุกคนย้อนยุคเลยเบอร์เกอร์ร้านนี้นะคะ น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นเจ้าของแล้วก็มีภรรยาเป็นคนไทยนะคะเนาะอยู่ใกล้ๆโรงแรมพลอยเลยค่ะ เดินมาประมาณไม่ถึง1นาทีนะคะ ก็เจอร้านนี้แล้วค่ะ อยู่แถบเดียวกันกับโฮมสเตย์ที่พลอยอยู่เลยนะคะ บรรยากาศดีพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะพลอยสั่งมาเป็นเบอร์เกอร์ชีสค่ะ ของคุณเจเป็นเบอร์เกอร์ทูน่านะคะแซ่บแฮงพี่น้องค่ะเป็นแบบเบอร์เกอร์โฮมเมดเนาะค่ะแล้วแฟนพลอยนะคะ คุณเจนี่เราจะเป็นคนที่มักกินพวกเบอร์เกอร์ที่เป็นโฮมเมดอาหารที่เป็นโฮมเมดนี่เราสิเป็น number one เลยค่ะทุกคนค่ะส่วนมากนี่อย่างที่ดังๆที่ว่าเขาไปกินกันนะคะ คุณเจสิบ่ไปกินนับครั้งได้เลยค่ะทุกคนค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นพวกโฮมเมดแบบนี้คือได้ถึงไหนถึงกันนะคะ เสร็จแล้วพี่น้องคะกินอิ่มๆนะคะ เราก็จะมาเดินออกกำลังกายช่วงเย็นค่ะ เป็นจังไดแน่พี่น้องคะบรรยากาศดีค่ะทุกคนค่ะถึงไม่มี sunset ก็เถอะนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังแบบเต็มชายหาดอยู่นะทุกคนร้านที่แบบว่าเป็นคาเฟ่หรือว่าแบบนั่งชิลอะไรอย่างนี้ก็คือแบบคนก็ทยอยแบบว่าเดินออกกำลังกายแล้วก็แบบมานั่งชิลกันนะคะ ทุกคน อันนี้พนักงานถือรองเท้าให้พลอยได้ค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดีคักนะคะ มาเที่ยวไม่ใช่มาเดินออกกำลังกายค่ะ ทุกคนเดินทุกมื้อค่ะ ทุกคนค่ะชายหาดก็คือแบบมีอะไรให้เราทำแบบเยอะมากนะคะ ทุกคนเดินดูนั่นดูนี่นะคะ คุณเจก็คือมักหลายทุกคนค่ะแฟนพลอยบอกเลยว่า ฉันชอบมากชอบที่สมุยมาก อันแฟนพลอยนี่เป็นคนที่มักเที่ยวทะเลนะคะ ทุกคนแต่ว่าพลอยมาสมุยแล้วแฟนพลอยต้องเอ่ยปากเลยว่า คือฉันต้องมาให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือต้องมาซ้ำอะค่ะทุกคนค่ะสรุปนะคะ ทุกคนเราชอบและก็รักสมุยกันทั้งคู่ค่ะหลงรักสมุยแล้วนะตอนนี้คือแบบมันบรรยากาศดีไงคะทุกคนค่ะถ้ามาช่วงที่แบบ high season คงจะสวยน่าดูนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ของพลอยกับบ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยังไม่จบนะคะ ทุกคนเรามากินร้านอาหารนะคะ แถวแถวโฮมสเตย์ค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้กินง่ายๆนะคะของพลอยเป็นกินไก่สเต๊ะค่ะ แล้วของคุณเจกินเป็นพะแนงนะคะ แต่ว่ามี EP หน้านะคะ เราจะย้ายโรงแรมแล้วค่ะ เราจะย้ายไปที่ไหนติดตามชมช่อง PloyJay Story ให้ดีนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้กับพลอยนี่ก็คือมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันขออภัยในความเสียงพากย์ของพลอยจริง ๆ ค่ะ เสียงพลอยนี่อาจจะสู้ชีวิตเกินไปนะคะ แต่ว่าอยากมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ ผ่านช่อง PloyJay Story เนาะทุกคนค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้พลอยหน่อยนะคะ แล้วก็กดแชร์ กดติดตามด้วยนะทุกคนค่ะ EP นี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ รักทุกคนนะคะ บุยบุยค่ะ